โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ เลขที่ 483 หมู่ 2 บ้านหนองสอใต้ ตำบลลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 22 คน มีนักเรียนทั้งหมด 410 คน ภายใต้การบริหารงานของนายพิชิตโลหมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางจิราพรภูสทศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน การประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ปีการศึกษา 2566 ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในปีการศึกษา 2566 ตามมาตรการ 5 มาตรการ เรียงตามตัวบ่งชี้ ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน จำนวน 4 ตัวบ่งชี้ ดังนี้ 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน ให้เป็นห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวที่กำหนดไว้ชัดเจน ประกอบด้วย ครูประจำชั้น หัวหน้าห้อง รองหัวหน้าฝ่ายการเรียน รองหัวหน้าฝ่ายการงาน รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน และรองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม ซึ่งแต่ละฝ่ายจะมีนักเรียนแกนนำเป็นคณะทำงาน 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น แผนกสีขาวดีเด่น 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดย 1. มีการบริหารจัดการแต่งตั้งคณะทำงาน 2. มีนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ 3. มีการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยมีทีมสารวัตรนักเรียนออกสำรวจพื้นที่เสี่ยงบริเวณโรงเรียน เพื่อนำข้อมูลในการกำหนดโซน โซนนิ่ง 4. มีการจัดกิจกรรมที่สอดแทรกการต่อต้านการสูบบุหรี่ในกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น การจัดป้ายนิเทศการให้ความรู้ด้านการป้องกันยาเสพติดและผลงานนักเรียน กิจกรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน โครงการอบรมนักเรียนการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา 5. การมีส่วนร่วมของนักเรียน นักเรียนมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ ร่วมเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา และ 6. การมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ผู้นำชุมชนเครือข่าย บวร บ้าน วัด โรงเรียน 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ดังนี้ กิจกรรมสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ กิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมการเล่นกีฬาและกิจกรรม To be Number One กิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน และคณะกรรมการสภานักเรียน กิจกรรมโครงงานห้องเรียนสีขาว 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหา ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล และการเยี่ยมบ้านนักเรียนจำนวน 2 ตัวบ่งชี้ ดังนี้ 2.1 โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ทุกชั้นเรียน โดยได้จัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีคำสั่งมอบหมายงานให้ครูประจำชั้น ทุกชั้นดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้รายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ทุกครั้ง โดยในปีการศึกษา 2566 ได้รายงานจำนวน 2 ครั้ง ในเดือนสิงหาคม และเดือนพฤศจิกายน 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มีการดำเนินมาตรการด้านการรักษา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีระบบในการส่งต่อสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาด้านยาเสพติด จำนวน 2 ตัวบ่งชี้ ดังนี้ 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงาน สังกัดกระทรวงสาธารณสุข คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสอ โดยทำการคัดกรองนักเรียนทุกคน ใช้กิจกรรมการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษานักเรียนที่มีปัญหาด้านยาเสพติด และกำลังเสี่ยงที่ใช้สารเสพติด โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้ดำเนินการการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ทั้งในและนอกสถานศึกษา จำนวน 2 ตัวบ่งชี้ ดังนี้ 4.1 มีตู้แดงเสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับรู้เรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท นอกจากนั้น โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มีการตั้งกลุ่มไลน์ของทุกชั้นเรียน เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อ ประสานสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและครูประจำชั้น ที่จะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ 4.2 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด และจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน ให้นักเรียนได้ศึกษา หาความรู้ และสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ จำนวน 5 ตัวชี้วัด ดังนี้ 5.1 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดนโยบายและเป้าหมาย ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ 4 ประสานงาน 2 ค้ำ มาปรับใช้ในการกำหนดเป้าหมาย โดยมีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมดำเนินการ คือคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 มากำหนดเป็นนโยบาย 5.2 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 5.3 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ว่าด้วยความร่วมมือในการสร้างเครือข่ายการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กับโรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ และสถานีตำรวจภูธรลำปาว 5.4 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ภายใต้การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ของกรรมการ 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ดังนี้ 1. ฝ่ายการเรียน นักเรียนโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร และนักเรียนโรงเรียนภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกิจกรรมด้านวิชาการ ซึ่งนำโดยกรรมการฝ่ายการเรียน ในการอบรมให้ความรู้ด้านยาเสพติด จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ภาค 4 จังหวัดขอนแก่น ณ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร การอบรม To be Number One ณ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร การอบรมความรู้ด้านดนตรีไทย ณ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ 2. ฝ่ายการงาน นักเรียนโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร และนักเรียนโรงเรียนภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกิจกรรม ซึ่งนำโดยกรรมการฝ่ายการงาน ในการร่วมกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกิจกรรมมอบรถจักรยานให้กับนักเรียนยากจน ณ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร 3. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน นักเรียนโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร และนักเรียนโรงเรียนภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกิจกรรม ซึ่งนำโดยกรรมการฝ่ายสารวัตรนักเรียน ในการร่วมกิจกรรม อบรมขับขี่ปลอดภัย จากบริษัทชัยรักษ์มอเตอร์ ณ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากโรงเรียนบ้านนาฝาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 4. ฝ่ายกิจกรรม นักเรียนโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร และนักเรียนโรงเรียนภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกิจกรรม ซึ่งนำโดยกรรมการฝ่ายกิจกรรม ในการเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือสามัญ และสามัญรุ่นใหญ่ ณ โรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ การแข่งขันกีฬากลุ่มเขื่อนลำปาว ณ โรงเรียนคำปลาฝาโนนชัย การอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ณ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร การตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ณ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่าย ซึ่งนักเรียนโรงเรียนนาโกวิทยา และโรงเรียนขมิ้นราษฎร์สงเคราะห์ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ ณ ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร 5.5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน 1. กำหนดปฏิทินการกำกับ ติดตาม และประเมินผล ครั้งที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ระหว่างวันที่ 1-10 ตุลาคม 2566 ครั้งที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ระหว่างวันที่ 20-24 กุมภาพันธ์ 2567 2. มีการบันทึกการกำกับติดตาม 3. มีการรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตามโครงสร้างห้องเรียนสีขาว โดยมีองค์ประกอบทั้ง 4 ด้าน คือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม นอกจากนี้ยังได้จัดทำโครงงานเกี่ยวกับยาเสพติดทุกห้องเรียน เพื่อเป็นการให้นักเรียนได้ทราบถึงพิษภัยของยาเสพติดทุกชนิด รางวัลผลงานดีเด่น ด้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และอบายมุข 1. โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ 2. นายพิชิตโลหะมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพิพัฒน์พรทรัพย์เพิ่ม ครูชำนาญการ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ 3. โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนดี มีภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันภัยสังคม ภายใต้โครงการโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์จากกระทรวงยุติธรรม 4. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ผ่านการอบรมให้ความรู้ และผ่านการทำแบบทดสอบความรู้เรื่องยาเสพติด ตามกรอบโครงการสร้างการรับรู้เรื่องยาเสพติด ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำปี 2564 5. นักเรียนโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้ผ่านการฝึกอบรม แกนนำลูกเสือต้านภัยยาเสพติด คนรุ่นใหม่ รู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติด ปีงบประมาณ 2565 ณ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร และ 6. โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561